อันนี้แจ๋วบีมชอบไหม
โอ้ ว้าว
ตรงยัง
ตรง เห็นป่ะดึงดิดึงดิ
น่าจะมีเสียง
โอ้ โอ้โอ้ <laughs> ต่อยหน้าตัวเองดิบีม
ตึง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 
อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ป้าบาสแม่บีน้องบีมจะมารีวิว เป็นชุดของเล่นสุดคุ้มนะอันนี้เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการนะ1ชิ้นแบบเนี้ย99 บาท ถูกมากแล้วดูสิ99 บาทมีอะไรมีรถ3คันแล้วนะของแบทแมนเนี่ยแล้วก็มีที่ยิงและอันนี้เป็นที่เป่าฟองสบู่
ส่วนอันนี้คือเลโก้ทหาร
แล้วส่วนของบีมก็มี3ชิ้นเหมือนกันนะถุงละ3ชิ้นนะแล้วก็อันนี้อีกเห็นไหม3ชิ้น99 บาทนี่ปกติชิ้นเดียวก็เป็นร้อยแล้วนะ ช่วงเนี้ยโควิด -19 ระบาดนะเราก็อยู่แต่บ้านก็คืออยู่บ้านหยุดโควิดไม่หยุดพัฒนาการลูก มีขายที่เซเว่นนะไปซื้อกันได้99 บาทบีมจะแกะอันไหนก่อนครับ
อันนี้
อย่าเพิ่งป๋าลืมไปเลย นี่
นี่สำหรับ
มีแบบนี้ด้วยของผู้หญิง99
เด็กผู้หญิง
บาทเหมือนกันเป็นแบบของผู้หญิงนี่
จะซื้อมาทำไม
โอ้อะถูกอ่ะซื้อมาฝากคนอื่นได้อ่ะฝากเพื่อนๆฝากญาติๆได้แน่ว้าว
แกะอันนี้ก็
แกะอันนี้ก่อนแกะเลยครับแกะเลยครับแกะเลยครับดูซิมีอะไรบ้าง
ชุดนี้มีอะไรบ้าง น้องบีมชอบชุดนี้ไหนดูสิ
ว้าว
อ๋อมี
ปืนลองยิงสิเป็นปืนแบบไหน
นี่ไหนแม่ดูสิ
อ๋อนี่ออกมาเป็นปืนนี่เป็นเหมือนไข่เซอร์ไพรส์ข้างในเป็นทหาร
หน่วยสวัสด อันนี้ไม่ใช่ทหารหน่วยสวัสด
เลยสวาดเหรอนี่ป้าบาสใส่ถ่านที่ปืนน้องบีมแล้วไหนบีมลองยิงสิครับ อุ้ยเป็นเสียงได้ด้วยอ่ะ
ใช่
อู้ปืนไดโนเสาร์ อุ้ยมีไฟด้วย ว้าว
นี่ขาเขาหุบได้นะเมื่อกี้ตอนแรกหุบมา
เอาขยับขาได้ด้วย
แล้วก็เนี่ย กางหางออกมา
ว้าว
ขาออกมา
โอ้
ตั้งได้บีมลองตั้งสิลูก
ตอนนี้มันนอนหลับ
นอนหลับเหรอ
นอนหลับนอนหลับ
หลับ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 
แล้วเกิดถ้าเกิดตื่นอ่ะตื่นเป็นไง ปากขยับได้หน่อยๆด้วยเนี่ยขยับปากได้ว้าวเอายิงยิงยิงดูซิมีกี่เสียง
นี่
โอ้มีหลายเสียง อ๋ออันนี้เสียงไดโนเสาร์ร้อง จะแกะอันไหนต่อครับมาแกะมาดูซิเป็นยังไง
อันนี้คือ อันนี้เป็นเลโก้
ว้าวอันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อเป็นตัวต่อ
ตัวต่อเลโก้
ตอนนี้ราชาไดโนเสาร์นอนหลับอยู่
แกะหุ่นมาดูอีก ไหนแกะมาดูสิครับกล่องนี้เป็นยังไง นี่เป็นหุ่นขยับได้ใช่ไหม
ใช่
ว้าว
ตอนนี้ราชาไดโนเสาร์จะมาแล้ว
เนี่ยดูสิ
โอ้แจ๋ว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 
ป๊าป๊าต้อง
ไม่ต้องต่อนี้เขาตอบไปแล้ว
รีบเอาตัวนี้มาสู้กับราชาไดโนเสาร์
เดี๋ยวก่อนขอประกอบร่างตัวนี้ก่อนครับโอ้กางปีกกางปีกกางปีกได้ด้วย
ใช่กางปีกไปด้วยโอ้ ดูสิ
อู้ยาวเฟื้อยเลยปีกยาวเฟื้อยเลยอ่ะ อ้าวไดโนเสาร์กัดไปแล้ว
เอานั่นเป็นมังกรได้ด้วยเหมือนแบบกางปีกออกมาบินเนี่ย
ใช่ โอ้เท่อะ
ว้า
เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้มันอะมันเลย
ต้องแปลงร่างบินหน่อยแล้วสู้ไม่ไหว
สงสัยต้องยิงแล้ว
ต้องยิงแล้ว นี่เราแกะอันนี้อีกอันดีว่าเนี่ยเอามาเล่นด้วยกันได้นี่มีเครื่องบินแล้วก็มีไข่ด้วยมีตัวนี้ด้วยชกด้วยด้วยอ่ะมาแกะมาไหนดูซิเอาอันนี้มาเล่นกันเลยเนี่ยกดแล้วมันต่อยมวยมั้งให้บีมเล่นดิไม่ต้องใส่ถ่านนี่ไง
เฮ้ย นี่เขามีท่านตรงนี้ดึงตรงนี้
ฮะมีถ่านให้ด้วยเหรอ
นี่ดึงแผ่นตรงนี้
ดึงดิดึงดิ
น่าจะมีเสียง
อ้าว โอ้โอ้ <laughs> ต่อยหน้าตัวเองนี่บีม
ตึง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 
<laughs> โอ้อันนี้เจ๋งอ่ะแถมถ่านให้ด้วย ฮะ เขาร้องว่าอะไรอะบีม โอ้ เน็ต
เขาบอก
ตั้งได้ด้วย โอ้โหต่อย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 ไดโนเสาร์ <laughs> อ่ะแม่บีแกะอันนี้ไข่ในไข่มีรถแล้วบีมนี่แม่จะแกะไข่แล้ว ชอบชอบชอบ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ ต่อยน้ำไหมเอ้ากระเด็นไปไหนนะ ว้าวโอ้
กระเด้งเลยอ่ะโอ้รถเล็ก
รถตักรถตัก
มาสู้กันหน่อยไหม
เป็นเหล็กด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ อ่ะ โหนี่แข็งแรงจริงๆต่อยได้ทุกอย่าง <laughs> โดนรถชนล้มไปเลย โอ้มาแกะเครื่องบินสิครับแกะเครื่องบินมีหลายอย่างเลยแกะสิอ่ะ นี่ น้องบีมเขาชอบไอ้ต่อยต่อยต่อยเออนี่สู้กับไดโนเสาร์ไปเลย โหเป็นไงเป็นไง
ยอมแพ้โดนหมัด
<laughs> แข็งแรงแข็งแรง
มาแล้วครับว้าว
โอ้เนี่ย ปล่อยระเบิดปล่อยระเบิด โอ้นี่เครื่องบินโดยสาร
แกะปั๊บบีมเขารีบเอาเครื่องบินไปเลยดูดิ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร เหมือนเรือหรือเปล่า บีมไปไหนอะบีมเอาไปแอบไหนเอามานี่ก่อน
ฐานทัพ
เอามาเลี้ยงก่อนเอามาเลี้ยงก่อนมีเครื่องบิน5 ลำเลยอ่ะโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอามาทำอะไรจะต่อยเครื่องบินเหรอ ต่อยเครื่องบินไม่ทันหรอก
แม่สู้รบสู้รบ
สู้รบเครื่องบินสู้รบ
ต้อง เมียเป็นฝ่ายร้ายต้องมีก็เป็นฝ่ายร้ายยิงอันนี้
ใช่
อ๋อเครื่องบินฝ่ายร้ายอ๋ออันนี้เครื่องบินฝ่ายร้าย
แม่ได้กี่ลำ ว้า
ก็ยิง
วตุ้ม
ยิงตุ้ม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 โอ้โหเกิดการต่อสู้ครับโอ้โหอีกลำหนึ่งมาแล้ว
ตุ้ม
โอ้ชนกันแล้ว
อย่าง
แกะอันนี้ต่อเลยดีว่ามีรถด้วยมาแบทแมน
อันนี้
เนี่ยที่เป่าฟองสบู่แน่เห็นอย่างเงี้ยรู้เลย
ใช่เนี่ยเป่าฟอง
นี่ อันนี้จะคล้ายๆคลิปที่แล้วที่น้องบีมรีวิวนะที่ใส่ที่มือยิงเหรียญได้ด้านนี้มีแบบเหมือนแบบลูกดอกมาด้วย อยู่บ้านสนุกไหมบอกเพื่อนๆสิ สนุกนะ
ของเล่นเวลาเราซื้อมาแล้วเราเก็บไว้ดีๆเราก็
ใช่เล่นเสร็จ
ป๊าป๊า
เล่นได้
ต้องเก็บไว้
ดูดิ
นาน
ดีๆ
ป๊าป๊าดูนี่เงียบ
อุ้ยระวังโดนตามแม่ อ่ะ ไหนเอารถมาเลี้ยงสิ
โอ้รถเท่อะ
ว้าวรถแบทแมน
ซูเปอร์แมนแบ็คแมน
เหรอ
ไอ้นี้แฟต
แฟ
อะไร
ดชนตุ่ม
5 4
อะไร
3
ระเบิดเหรอ
2 1 0
คุ้มนะ
ยานอวกาศ
อ่ะไม่หล่นสักทีนึกว่าระเบิดโหยานอวกาศมาเดี๋ยวเราแกะอันนี้ต่อดีกว่ายิงได้ด้วยว้าว
ยานอวกาศ
ว้าวดูซิเป็นไง
โอ้ว้าว
ใส่กับมืออะใส่กับมือนี่ไหนบีใส่มือบีก่อน
ใช่
test กับมือบีก่อนให้แม่ test ให้ดูสิ ยิง ปูโอ้ยแรงอะ
โอ้ เด้งเลยอ่ะ
แย่ง บีมจะเล่นมั้งอ่ะยิง อุ้ยไม่โดน เล่นยังไง ใส่ลงไปแค่นี้เอง
ใช่
โอ้
โอ้
ยิงอ๋อไหนยิงใส่กระจกซิติดไหม อ้าว <laughs> นี่ไงติดเลยหนังเปี้ย ปกติมันก็เป็นปืนยิงกระจกอยู่แล้วนะอุ้ย ติดไปแก้ว
อันนี้แจ๋ววิวชอบไหม
โอ้
ชอบ
ว้าว
โอ้ยัง
ตรง เห็นป่ะตรงติดเลยอ่ะโว้ติดไป4 ดอกแล้ว
ตรง
ว้าวสุดยอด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 
แม่นมากตบมือ
ชอบชอบ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองแกะที่เป่าฟองสบู่เป่าดูซิว่าฟองเยอะไหมแม่บีลองเป่าดิเป็นไง
ว้าว
เป็นแฟตนี่ที่เป่าฟองสบู่แฟต
เมื่อกี้เราไม่
โอ้
ป๊าเมื่อกี้น้องไม่ยิงลูกกระสุน
ฟองเต็มเลยอ่ะ
โอ้ลอยดูสิ
เมื่อกี้ ป๊าป๊าเมื่อกี้น้องไม่ยิงลูกกระสุนโดนตัวนี้ล้มเลย
ครับ ล้มเลยเหรอ
ขอเป่าดู
ขอเป่าด้วย <laughs> เอาเป่าเป่าแต่นี้ก็ไม่แนะนำให้เล่นในบ้านนะเป่านิดๆหน่อยๆได้ไม่งั้นเดี๋ยวพื้นลื่นคุณพ่อคุณแม่เดินลื่นล้มอันตราย
ออกไปเล่นข้างนอก
เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอก โอ้โหเต็มเลยอะบีม ว้าว ลมมันพัดไง
โอ้
โว้ชอบชอบชอบเดี๋ยวเราต่อตัวต่อกันนี่แม่บีแกะออกมาแล้วไปไหนไปไหนไปไหนเด็กไปไหนโอ้โหติดใจ
จะไปซ้อมยิง
<laughs> ซ้อมยิงเหรออ๋อ
ซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อมนี่ยิงนี่ ตรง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  โอ้ ว้าวอันนี้ตัวต่ออะไรครับตัวต่ออะไร เป็นอะไร
เป็นรถตำรวจ
รถตำรวจเหรอเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องบีมต่อตัวต่อแล้วนะก็ของเล่นที่ซื้อมาก็คุ้มมากเลยนะ99 บาทได้3ชิ้นสนุกมากๆเลย อยู่บ้านหยุดโควิดแต่ไม่หยุดพัฒนาการลูกนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ <laughs>
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.